안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากันนะครับลิซ่าจาก BLACKPINK นั่นเอง เพราะว่าในวันนี้นะครับจะมีรายการ Jimmy Kimmel นะครับที่จะออกอากาศในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ ของทางบ้านเรานั่นเอง ซึ่ง BLACKPINK ก็ได้เดินทางไปถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีลุคใหม่ของลิซ่านั้นออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันบางส่วนแล้วลุคที่ต้องบอกเลยว่าสาวเมกาเขาแซ่บมากๆเลยนะครับแฟนๆเนี่ยไปรอเจอไปรอส่งลิซ่าตั้งแต่หน้าที่พักไปจนถึงที่หน้าสตูดิโอถ่ายทำรายการเลย บอกเลยว่าเสียงกรี๊ดเนี่ยกระหน่ำแบบถล่มทลายเต็มถนนเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยนึกว่ามีแฟลชม็อบเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วคือคนที่มารอส่งลิซ่าแล้วก็สี่สาว BLACKPINK นั่นเองกำลังใจเนี่ยล้นเหลือมากๆเลยนะครับแน่นอนแล้วว่าบนเวทีนั้นเนี่ยจะต้องไฟลุกมากๆแน่ๆเพราะว่า BLACKPINK ทุกคนนั้นมีพลังมากๆแล้วได้รับจากแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นที่มารอส่งหน้าโรงแรมหรือว่าที่อยู่รอหน้าสตูดิโอรวมไปถึงชาว Blink ที่เรียกได้ว่ารอคอยเนี่ยทั่วไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เลยนะครับในวันนี้เรามารอดูโชว์สุดปังจาก BLACKPINK กันดีกว่าลุคของลิซ่าในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแซ่บเซ็กซี่มากๆกับการใส่กระโปรงแดงนะครับเป็นลายงูด้วยลิซ่าที่ แอล เอ เนี่ยไม่อ่อนโยนเลยจริงๆนะครับด้านบนของลิซ่านะครับใส่เป็นเสื้อ two-tone สีขาวดำนะครับเสื้อกล้ามแขนกุด และก็เสื้อทับด้านนอกที่เป็นสีดำนะครับตัดกันได้ดีลงตัวมากๆแล้วมาเจอกับกระโปรงแดงเนี่ยบอกเลยว่าเซ็กซี่ขยี้ใจ Blink แน่นอนแถมถุงมือแดงมาอีกจุกๆนะครับใครที่ชอบลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยบอกเลยว่าจะต้องใจละลายแน่นอนหน้าผมของลิซ่านี่ก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆนะครับถึงแม้ว่าผมนั้นจะเป็นการไดร์ตรงแล้วก็หน้าม้าแต่ว่าลุคนี้ของลิซ่าเนี่ยก็ขยี้ใจ Blink มาแล้วทั่วโลกหลังจากนี้ไปเนี่ยต้องมารอดูในรายการกันนะครับว่าลิซ่าของเรานั้นจะแพรวๆแล้วก็โปรยเสน่ห์กันได้มากขนาดไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามรอดูรายการ Jimmy Kimmel กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตลุคใหม่ของลิซ่าที่จะขึ้น stage ในรายการ Jimmy Kimmel นะครับเพื่อโปรโมทเพลง Shutdown เรียกได้ว่าเป็นเวทีที่แฟนๆนั้นรอคอยจะรับชมมากๆเลยหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครชอบลุคนี้ของลิซ่าอย่าลืมมาคอมเมนต์ชื่นชมลิซ่ากับความสวยความปังความ fierce สำหรับสาว แอล เอ กันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ 안녕.